สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันอังคารที่ 18 เมษายน 2566 อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
หัวข้อของเราวันนี้นะครับก็ไปพูดถึงลิเวอร์พูลกันนิดนึงครับ
อืม
เพราะว่าในช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมาเนี่ยนะหลายคนน่าจะได้เห็นการปรับ แท็กติกปรับบทบาทนะครับ นั่นก็คือโดยเฉพาะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะแบ็คขวาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นแบบเล่นแบบกองกลางไฮบริด
อืม
นะหุบเข้ามายืนเป็นเหมือนกับหนึ่งในกองกลางนะครับเวลาบิวอัพเกมขึ้นไปเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เจอร์เกนคล็อปเองเนี่ยก็โดนวิจารณ์ว่าหมดไอเดียหรือเปล่านะก็มีการปรับระบบเนี่ยเพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดีมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะมาเจาะกันว่านี่คือลิเวอร์พูลโฉมใหม่หรือเปล่านะแล้วก็ลงลึกไปที่บทบาทของตัวเทรนต์เองด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับอย่าลืมเติมความสดชื่นนะครับ
อืมวันนี้ขอคำว่าชาบีอลอนเทรน
ชาบีอลอนเทน
นี่เขาเก็บทุกเม็ดเลยนะ
ทุกเม็ดเขาเป็นนักร้องลูกคอเขาได้
สุดยอด
ภาษานักร้องเขาเรียกว่าไรเบ
อืม
นี
โต
อื่
นะครับ
ม
ลูกคอ
แล้วก็ขอฝากนี่ด้วยครับ KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับขอบคุณรถยนต์ Suzuki Swift GL Next ด้วยนะครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดมาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นนะครับชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันแล้วก็มีชุดสติ๊กเกอร์ GL Next Edition มีการแต่งคอนโซลแต่งแผงประตูลาย Kevlar จอทัชสกรีน 7 นิ้วเชื่อมพอร์ตสมาร์ทโฟนได้เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่พบกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ suzuki.co.th ได้เลยครับ
ครับผมอ่ะโอ
ครับ
โอเค
เค
อ่ะไปดูเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันนะครับหลังจากเกมล่าสุดเนี่ยโดนจับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์เวลาบิวอัพเกมรุกนะครับซึ่งเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ด้วยในนัดที่ลิเวอร์พูลถล่มลีดส์ยูไนเต็ด6-1นะครับซึ่งถ้าว่ากันตามตรงนี้คือนัดที่2ติดต่อกันนะโค้ชแอ๊กนะ
อืม
ครับผม
ที่เทรนต์หุบเข้ามาเล่นแบบนี้
อืม
เจอร์เกนคล็อปบอกว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจบซีซั่นลิเวอร์พูลจะไปอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้แค่ต้องพยายามสร้างผลงานและก็ผลการแข่งขันให้ดีที่สุดเพื่อสานต่อไปยังซีซั่นหน้า แล้วเกมที่เจอกับลีดส์เนี่ยทีมของเราแสดงให้เห็นถึง passion ความมุ่งมั่นงานของเราต้องพยายามเล่นให้สม่ำเสมอเจอร์เกนคล็อปยอมรับด้วยนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนแท็กติกการเล่นเราจำเป็นต้องเล่นเกมป้องกันให้ดีขึ้นปีนี้เราเสียบอลจากลูกโต้กลับแล้วก็เสียบอลในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมหลายครั้งตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยเล่นในบทบาทใหม่ได้ดีมากๆเวลาที่เราเสียบอลทีมช่วยกันเล่นเกมรับได้ดีขึ้นหรือแม้แต่ตอนครองบอลก็ทำได้ดีขึ้นระบบแบบนี้เอาเทรนต์หุบเข้ามาแบบนี้มันเหมาะกับเราในตอนนี้มากกว่า
อืม
นี่คือเกมที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้เลยคล็อปบอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าในแง่ของการเล่น counter pressing และในแง่ของการคุมเกม เราได้เห็นความกระหายของนักเตะ pressing เอาบอลคืนมา แม้กระทั่งนาที 92 จะหมดเวลาอยู่แล้ว แต่เราก็ยังกระหาย ซึ่งเราไม่ได้เห็นสิ่งนี้มานานมาก แต่คืนนี้ทุกอย่างลงตัวคลิกกันไปหมด ถ้ารวมเกมนี้กับครึ่งหลังเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเราพบสัญญาณที่ดีที่จะนำพาไปจบซีซั่นนี้ได้
ครึ่งแรกก็เล่นแผนนี้ในเกมเจออาร์เซนอลแต่เหมือนคนเพิ่งเล่นใหม่อ่ะแล้วไปเจอของจริงอ่ะ
เออ
เล่นไม่ออกแต่ว่าพอครึ่งหลังในเกมอาร์เซนอลดูดีขึ้น
ใช่คือจริงๆเนี่ยการเอาเทนต์มาเล่นเป็นกองกลางอ่ะมันเคยมีการพูดถึงกันมานานมากแล้วนะเพราะว่าเรารู้ถึงทักษะของเทนต์อ่ะเป็น
ครับ
ครับ
อย่างดีก็คือเรื่องของการเปิดบอลนะการวางบอลที่ค่อนข้างแม่นยำแต่ว่านี่คือการเอามาใช้แบบประยุกต์ใช้อย่างจริงๆจังๆครั้งแรกของเจอร์เก้นคล็อปเอง
อืม นั่นสิ
ว่าเทรนด์มันกำลังมา
เออ
อาร์เซนอลเนี่ยโอลิซานเดอร์ซินเชนโกก็เล่นแบบนี้
อ่า
ของแมนซิตี้เนี่ยจอห์นสโตนก็แต่ว่าของซิตี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่าสลับแผนตอนรุกรับนะของแมนซิตี้คือจอห์นสโตนยืนแบบนั้นเลย
เล่นแบบนั้นเลย อืม
ยืนกลางรับไปเลยแต่ก็เป็นการเอากองหลังมาช่วยบิวอัพแดนกลางเหมือนกัน
อืม
อืมครับผมอ่ะก็นั่นคือสิ่งที่เหมือนกับต้องมีวิวัฒนาการครั้งหนึ่งเทรนต์เคยเล่นเป็นแบ็คแล้วเติมสุดเส้นได้ดีแต่ตอนนี้เล่นแบบนั้นคู่แข่งรู้ทิศทางการเติม
อืม
รู้ช่องทางในการเจาะเวลาลอยสูงอะไรก็ตามแต่พอเปลี่ยนมาเล่นอันนี้มันเป็นเหมือนการแก้สิ่งที่เป็นปัญหาในตอนนี้นะฮะ
อืม
ครับ
ทีนี้เรามาดูหลักฐานกันหน่อยผมว่าเราพูดอย่างเดียวไม่มีภาพประกอบอะไรเลยมันก็อาจจะแบบไม่ชัด
อืม
ไปดู heat map
ครับ
การจับความร้อนกันก่อน ทีมงานขึ้นภาพมาเลยฮะ สองอันนี้คือ heat map ใน2นัดหลังสุดเอาเราดูทีละอันเราดูอันซ้ายก่อนอันซ้ายนี่คือเกมกับอาร์เซนอล สีส้มนะลูกศรให้เราดูว่ามันจากซ้ายไปขวาใช่ไหมนั่นแปลว่าบุกไปทางนี้
อืม
นะฮะในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ย มันจะเห็นไหมฮะก็เยื้องเข้ามาข้างใน นะแต่ว่าก็จะมีทั้งขึ้นไปตรงแดนกลางแล้วก็อยู่ในแดนตัวเองด้วยมีความแบบยังไม่เข้มมากตรงแดนมิดฟิลด์แต่ก็เห็นแล้วว่าหุบเข้าในพอสมควรเลยนะแล้วก็ยังมีลงไปเล่นเกมรับเยอะพอสมควรเกมรุกยังมีเติมขึ้นไปสุดเส้นบ้าง นะพอมาเกมกับลีดเนี่ย ผมว่าคล็อปพูดไปเลยว่ามัน ระยะช่องว่างระหว่างเกมอาร์เซนอลกับลีดมันห่างประมาณ 7-8 วันมีเวลาได้ซ้อมมากขึ้นได้ติวในสิ่งตรงจุดนี้มากขึ้นเราเห็นได้ว่าเกมกับลีดด้วยรูปแบบการเล่นด้วยแหละลีดไม่ได้ครองบอลมากกว่าลิเวอร์พูลในขณะที่ตอนลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลครองบอลพอกัน
ครับ
พอเป็นลิเวอร์พูลครองบอลมากกว่า จะเห็นชัดเลยเทรนต์เนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงกลาง
มันได้เล่นเยอะขึ้น
อันนี้ดูสีด้านขวานะครับลูกศรสีฟ้าจากขวาไปซ้ายเราได้เห็นเลยว่าอยู่ตรงกลางเยอะมาก
อืม อืม
นะฮะนี่ก็คือ รูปแบบที่เราได้เห็นจาก heat map ตัวนี้
ครับ
คือ พอทีมเป็นฝ่ายที่ครองบอลบุกเนี่ยนั่นหมายความว่า จังหวะหรือโอกาสในการ build up เกมมันก็มีมากขึ้น
มันจะมีมากขึ้น
ใช่คือให้เปรียบเทียบกับเกมอาร์เซนอลนะไม่แปลกทำไมถึงเห็นความแตกต่างที่มันค่อนข้างชัดเพราะว่าเกมนั้นน่ะก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลนี่ ก็คือเป็นทีมระดับเกรดเดียวกันน่ะนะครับดังนั้นเนี่ยการจะไปแบบ build up เกมตลอดเวลามันทำไม่ได้อยู่แล้วแต่พอมาเป็นกับลีดส์ด้วย
ใช่
ทั้ง ฟอร์มทั้งเรื่องของสกอร์อะไรต่างๆมันเข้าทางลิเวอร์พูลหมด
ใช่
เทนก็เลยมีอิสระในการเล่นมากขึ้นแต่ว่าถ้าสมมติ
อืม
ยกตัวอย่างเป็นอย่างในอดีตถ้าเกิดว่าเทนเล่นบทบาทเดิมเป็นแบ็คอย่างเดียวไม่ได้หุบเข้ามายืนเป็นกองกลางไฮบริดในลักษณะแบบนี้ นะบางทีการสกอร์อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้หรือว่าวิธีการเล่นหรือว่าพื้นที่ในการเล่นของเทนน่ะอาจจะน้อยกว่านี้
อืม ถูกต้องฮะ
นะครับอันนี้น่าสนใจนะแต่ว่าถามว่า
อ่า ครับผม
สิ่งที่มันต้องรอดูต่อคืออะไรนั่นก็คือการเจออะสมมติทีมที่แบบอยู่ในเกรดเดียวกันหรือทีมที่แบบดีกว่าฟอร์มดีกว่าเนี่ยเทนยังเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่า
อืม อืม ใช่ฮะก็ต้องค่อยๆสร้างเหมือนคล็อปพยายามบอกว่าจะพยายามบิวในสิ่งใหม่เหล่านี้เพื่อสานต่อไปซีซั่นหน้าด้วย
อืมอืม
น่าจะต้องเป็นการที่ทำให้ทุกคนต้องคุ้นชินกับวิธีการเล่นใหม่อันนี้แล้วนะครับทีนี้รายละเอียดการยืนมาดูเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับจาก Athletic UK จริงๆบทวิเคราะห์ตัวนี้เขาก็ทำไว้ตั้งแต่ เกมกับอาร์เซนอลแล้วล่ะแต่ว่ามันนำมาใช้ได้นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันหน่อยนะฮะเริ่มที่ภาพแรกก่อนแต่ภาพแรกเนี่ยเราแคปมาเองนะครับเอาจากเกมล่าสุดให้เห็นว่าเทรนต์อยู่ตรงกลางจริงๆฮะ
อืมอืม
อย่างลูกที่กำลังจะจ่ายให้นูนเยสเข้าไปยิงในลูก 6-1 เนี่ย ก็ตักจากตรงกลางเข้าไปเลยเห็นไหม
อืม
ก็เป็นบทบาทกองกลางให้เห็นแบบชัดเจน ทีนี้รูปถัดไปครับก็เราเอามาจาก Athletic UK นะที่เขาก็มีทำวงไว้ให้หมดแล้วให้เราดูวิธีการยืนแล้วกัน
อืม
มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆ
อืมนี่ชัดนะ
3-2-5 ถ้าตอนบิวนะฮะตอนที่บิวจากข้างหลังขึ้นไปนะก็จะมีโกนาเต้เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวขวาฟานไดเป็นเซนเตอร์ตัวกลางแล้วก็แอนดี้โรเบอร์สันเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวด้านซ้าย
อืม
แล้วก็จะมีอาโนกับฟาบินโญเนี่ยเป็นเหมือนคู่กลางหมายเลข 6ส่วนตัวรุก 5คนด้านบนก็ว่ากันไปอาจจะมีถอยลงมาล้วงบอลกันบ้างก็สลับกันแต่โดยส่วนรวม5คนด้านบนก็จะมี
อืม อืม
กองกลางอีก2แล้วก็ตัวรุกอีก3
คือดูจากภาพที่เราเอามาเนี่ยแล้วก็ย้อนกลับไปดูในเกมกับลีดส์คือไม่ใช่แค่เทนที่ต้องทำความเข้าใจกับแท็กติกด้วยเพื่อนร่วมทีมแล้วก็โดยเฉพาะกับ
อืม
แอนดี้โรเบอร์สัน
จริง
นะคือเขาเป็นแบ็คแต่ถ้าเกิดเล่นแบบนี้เทนขึ้นมาเขาต้องหุบลงมายืนเป็นเซนเตอร์รายละเอียดมันจะมีความแตกต่างกัน
ใช่ ใช่ คนละเรื่องเลยฮะคนละเรื่องเลยอ่ะอันนี้ก็ให้ดูภาพต่อไปว่าเทรนต์แบบมีส่วนแบบเป็นเหมือนตัวบัญชาเกมตั้งแต่เกมกับอาร์เซนอลแล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ขวัญพูดถึงเรื่องแอนดี้โรเบอร์สันใช่ไหมเสริมนิดนึงเท่าที่ผมสังเกตมาจาก2เกมเนี่ย
อืม
คือเป็นเซนเตอร์ตอนที่บิวจากข้างหลังแต่ถ้าบิวขึ้นไปเกินครึ่งสนามไปถึงข้างบนได้แล้ว
อ่า
เขาจะค่อยๆ
ฉีกออกไป
overlap ขึ้นไป
อ่า
และกองกลางตัวด้านซ้ายจะถอยมาแทนที่
ต้องไปแบบแทน
จะสลับกัน
position
มันจะสลับกันหรืออย่างที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นว่า กว่าล็อบโบจะได้เติมหรือกว่าแบ็กจะได้เติม
อืม
ผมขอย้อนกลับไปรูปก่อนอันนี้นิดนึงเนี่ย เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวไกลมันจะเป็นพวกตัวรุก
อ่า
ล็อบโบจะไม่ได้เติมพร่ำเพรื่อแล้วมันจะต้องค่อยๆหาโอกาสเติมขึ้นไป
ใช่ อืมครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนะล็อบโบนี่ลอยอย่างกับวิง
เออคือมัน
จะลอยขึ้นไปเลยเหมือนวิงเลยแต่เดี๋ยวนี้ล็อบโบต้องรอจังหวะและพูดถึงเรื่องการสร้างเกมนะฮะการสร้างสรรค์เกม2นัดหลังสุดนะครับถ้าพูดถึงในแง่สถิติเทรนต์ ทำ key pass หรือว่าจ่ายบอลสำคัญไป6ครั้งถือว่าได้ฟื้นตรงนี้ด้วยนะ
อืม
อืมอืม
ฮะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการ assist เนี่ย2นัดหลังสุด assist ไป3 ซึ่งเทรนต์ห่างหายจากการ
อืม
assist ไปนานมากนะแต่พอมาเล่นแบบนี้ทำ
นานนาน
assist ได้เลยนะอย่างในนัดเจออาร์เซนอลเป็นคน assist ในลูกตีเสมอ 2-2 เปิดไปเสาไกลใช่ไหม
อืม
ฟิมิโน่
ครับผม
ฟิมิโน่โขกแล้วก็อย่างลูกที่ซาร่าได้ยิงแล้วแรมเดลเซฟเนี่ยแรมเดลเซฟเนี่ยก็เป็นลูกที่เทรนต์จริงๆก็เกือบได้ assist ถ้าซาร่ายิงเข้า
อืม
แล้วก็นัดล่าสุดได้อีก2
อืม
assist อันนี้คือในแง่ของการทำเกมรุก
ครับ
อืมอืม
ในแง่ของเป็นคนคุมจังหวะเกมแกคุมได้หมด
อ่า
แต่มันเรื่องสมาธิก็สำคัญนะ
ครับ ครับผม
การจะเล่นแบบนี้เพราะว่าดูการเล่นของลิเวอร์พูลอะคือตอนบุกก็เล่นแบบนี้แต่ช่วงเกมรับมันก็ยังเป็น 4-3-3 นะ
ก็ต้องถอยร่นลง
ก็แอนดี้
ใช่
มา
โรเบอร์สันก็กลับมายืนฟูลแบ็กเทรนต์ก็ถอยกลับมาเป็นฟูลแบ็กเหมือนกัน
ใช่แต่ในระหว่าง transition น่ะ
ช่วงนั้นแหละสำคัญถึงได้บอกสมาธิไง
ที่ยังไม่ได้ยืนตรงนั้นอ่ะมันจะต้องมีแผนรองรับในการตัดเกมก่อนด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
ใช่
ครับอ่ะทีนี้พอพูดถึงการคุมจังหวะแล้วเนี่ยเรามาดูนะ ตัวเลขแล้วก็สถิติในการออกบอลของเทรนต์อาร์โนลด์
อืม
นะครับคือเปิดภาพกราฟิกตัวนี้ขึ้นมาจาก ออปตาโจเนี่ยคือใครเห็น ก็ต้องมองว่าเป็นมิดฟิลด์
อืม
เพราะว่ามันไม่มีการขึ้นบอลจากด้านขวาเนี่ยมีไหมถามว่ามีก็มีแหละแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นการครอบคลุมพื้นที่ตรงกลางสนาม
อ่า
นะครับเนี่ยเกมกับลีดส์นะเทรนต์อาร์โนลด์เป็นตัวคุมจังหวะตรงแดนกลางนะครับผ่านบอลทั้งสิ้นเนี่ย ตลอด 90 นาที 136 ครั้งนะแล้วก็สำเร็จเนี่ย 124 ครั้งจ่ายบอลพลาดแค่ 12 ครั้งนะครับแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลแม่นยำคือ 91% ทำได้หมดเลยนะครับการจ่ายสั้นวางบอลยาวเปิดไกลการจ่าย killer pass เรียกได้ว่ามาจากในทุกๆมิติด้วย นี่
ใช่ครับ
นะก็เป็นมิดฟิลด์เลยแหละสถิติแบบนี้นะครับแล้วก็ในแง่ของเกมรับนะแท็กติกนี้เนี่ยก็ช่วยปิดจุดอ่อนเรื่องของการโดนโต้ในพื้นที่ของเทนได้นะจุดอ่อนในปีนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเราพูดกันมาตลอดการตัดเกมแดนกลางทำไม่ได้แล้วก็ขึ้นเกมเสียบอลโดนเจาะพื้นที่ด้านข้างตรงหลังเทนอาโนเนี่ยที่เติม
ครับ
ใช่
สูงแล้วมันไม่มีคนซ้อนนะครับรูปแบบการยืนใหม่เนี่ยก็จะมีโกนาเต้ที่คอย cover อยู่อะในจังหวะนี้เดี๋ยวเราลองเปิดภาพดูนะครับก็จะเห็นว่าเป็นโคนาเต้นะที่แบบฉีกออกมายืนเป็นเหมือนกับแบ็คเพื่อไปรับมือกับแนวรุกของ
อืม
ฝั่งตรงข้ามซึ่งอันนี้คือมาร์ติเนลลี่นะครับในเกมกับอาร์เซนอล
อ่า อันนี้ในช็อตที่ลงไม่ทันจริงๆอ่ะโกเดเต้จะมีประจำการตรงด้านขวาอยู่แล้วไงมันจะไม่ได้โล่ง
ใช่ แล้วก็โฟกั สวงของเทนอาโนเขาก็จะต้องลงไปเป็นเซนเตอร์
ถูกต้อง
อย่างเลี่ยงไม่ได้คือก็ต้องลงมาแทนตำแหน่งของโคนาเต้
ใช่ ใช่
นะครับเพื่อสลับกันแต่ว่าเดี๋ยวพอรับมือได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยมาสวิตช์กันอีกรอบหนึ่ง
ถูกต้อง
นะครับซึ่งเกมนี้ ก็ถือว่าเกมกับอาร์เซนอลโกนาเต้ก็ทำหน้าที่คอย cover ตำแหน่งของเทนได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความเสี่ยงอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดมันพลาดทีนึง โอกาสในการแบบเสียประตูมันมีสูงมากเลยถ้าเกิดว่าคุณสลับตำแหน่งกันไม่ทัน
อืม
ผมว่าเจอคล็อปซื้อเกมรับ
อืม
คือในเรื่องของเกมรุกเทรนต์เล่นตรงนี้ดีไม่ดีนะ เป็น deep lying playmaker เลยก็ว่าได้เป็นตัวคุมจังหวะเลยแต่ผมว่าปัจจัยหลักที่คล็อปทำแบบนี้คือเกมรับนะ
อืมอืม
เพราะว่าเทรนต์ปีนี้เราสังเกตก็คือเกมรับฝั่งขวาเนี่ยเอาใครไม่อยู่นะ
อืม
ให้ไปดวลใครตัวต่อตัวไม่อยู่
แล้วจากที่ดูลิเวอร์พูลยุครุ่งเรืองเนี่ย 4-3-3 เวลาโถมเกมรุกสุดตัวเนี่ย แบ็กสองข้างลอย
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับเทรนต์กับแอนดี้โรเบอร์สันลอย มันก็จะเหลือเซนเตอร์ 2 คนคือฟานไดกับโกเมส หรือใครก็ตามแต่มาติดพวกนี้แล้วก็จะมีฟาบินโญ่ห้อยคนหนึ่ง
แล้ว เออ เออ
แล้วก็อาจจะเป็นเฮนโดอีกคนหนึ่งที่คอย cover ตำแหน่งของเทรนต์ที่เติมขึ้นไปให้ อย่างน้อยๆคือเวลาโต้กลับเนี่ยมันจะมีสัก
อ่า
4 คน ซึ่งช่วงที่ลิเวอร์พูลกำลังหนุ่มๆกำลัง
พีค
peak ๆเรื่องของเกม
มันตัดได้นะ
pressing counter pressing ดุดันเนี่ยเวลาโดนโต้กลับเนี่ยไอ้4คนนี้บางทีมันเอาอยู่
อืม
แต่พอการเวลาผ่านไปบวกกับหลายๆทีมก็เริ่มจับทางลิเวอร์พูลได้มากขึ้น
ถูกต้อง
บางทีช่วงจังหวะโดนโต้กลับ4คนมันไม่อยู่แล้วไง
อืม
แต่แผนนี้เราลองสังเกตดีๆคือเกมรุกมัน 3-2-5 ก็จริงแต่เกมรับความแตกต่างก็คือคุณอยู่ข้างหลัง5คนนะ
อืม
ใช่
ก็คือโรเบอร์สันฟานไดโกนาเต้เทรนต์และฟาบินโย
อืม
บุกยังเยอะเหมือนเดิมแต่เวลาโดนโต้กลับของเก่ามัน4อันนี้มัน5
ใช่
อืมเพิ่มขึ้นมา
ด้วยการที่ความดุดันมันน้อยลงอ่ะแล้วเพิ่มจำนวนผู้เล่นป้องกันสวนกลับไว้อ่ะผมว่าก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดี
ถูกต้องเลย
ครับผมก็คืออย่างที่บอกหลายคนที่ฟัง EP นี้แล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้โห ทีมที่ไปยิงถล่มเขาเนี่ยเป็นลีดส์ที่ก็เป็นทีมแบบโซนท้ายตารางฟอร์มก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเอามาแบบวิเคราะห์เป็นฉากๆเลยซึ่งเราอ่ะก็ไม่ได้มองข้ามตรงส่วนนั้นผมถึงพูดว่าบทพิสูจน์
ใช่
รอดูก่อน
จริงๆรอดูเพราะว่าเกมแบบอาร์เซนอลก็ถือว่ามีช่วงที่ทำได้ดีกับแท็กติกนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าถ้าเจอทีมที่มันเคี่ยวกว่าลีดส์หน่อยทีมที่เกม
ครับ
counter attack มันเป๊ะๆกว่านี้อันตรายกว่านี้เนี่ย มันจะยังสวิตช์ตัวได้ดีกว่านี้ไหมเหมือนเดิมไหมจะยังรับมือการเล่น
อืม
counter attack ของคู่แข่งหรือจะ pressing ได้หนักเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องติดตามดูกันต่อแต่ว่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เรามองเห็นว่าคล็อปเริ่มหาอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วจากเดิมที่แบบโดนวิจารณ์ว่าจำเจ
อืม ใช่ ใช่
นี่คือมองเป็นจุดนี้ดีกว่าครับ
แต่ก็พอเข้าใจแล้วก็เห็นภาพเพราะด้วยคุณสมบัติของเทรนต์เป็นคนที่
นะฮะ
<laughs> พูดถึงฟูลแบ็กส่วนใหญ่จะนึกถึงอะไรเร็ว
อ่า
ใช่ไหม
กระชาก
เลี้ยงได้เกมรับ
เออ
tackle ดี
เออ
เทรนต์เร็วไหมไม่เร็วนะ
ไม่เร็ว
ไม่เร็ว
กระชากไหมไม่กระชากนะ tackle ดีไหมก็ไม่ขนาดนั้นแต่เทรนต์มันเปิดแม่น
เออ
เรื่องจัดว่าเป็นแบ็กที่เป็น pass master คนหนึ่ง
ใช่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นบอลยาวเพราะฉะนั้นพอมันมีคุณสมบัติเรื่องการผ่านบอลกับไอเดียการเล่นอยู่แล้วเนี่ยพอมันจะประยุกต์มาเล่นกองกลางแบบนี้
มันทำได้
ผมว่าผมเข้าใจนะ
ใช่
ยิ่งไอ้เรื่องความเร็วอ่ะขอเสริมนิดนึง ตอนที่จำเทนเวอร์ชั่นผอมได้ไหม
อ่า
เวอร์ชั่นหนุ่มผอมๆตอนนี้ก็ยังหนุ่ม
ผอมแห้งๆแต่แห้งๆกว่านี้หน่อย
มันวิ่งเร็วกว่านี้นิดนึง
อ่า
ตอนเนี้ยมึงไปเล่นกล้ามซะตัวเบ้อเริ่มเลย แม่ง
speed ลดลง
speed ลดแบบแฟนบอลลิเวอร์พูลจะรู้เลยว่าแบบโดนกระปีกคือมันโดนทิ้งอ่ะตอนเนี้ย
ครับครับแล้วถ้าเจอร์เก้นคล็อปใช้ยึดแท็กติกนี้ในระยะยาวจริงๆนะคนที่เครียดคือ
นะฮะ
backup ของเทรนต์อาร์โนลด์
อืม
ก็ดูอาร์เซนอลสิ ซินเชนโก้เล่นแบบนี้มาตลอด
เออ
พอเปลี่ยนเป็นเทียนี่จริงๆเทียนี่ก็เคยเล่นดีนะแต่พอต้องเล่นแบบระบบเนี้ยมัน
อ่า ไม่ได้อ่ะ
ไม่คุ้นอ่ะใช่ไหม
ต้องเรียนรู้กันต่อไป
ใช่ใช่
นะครับอ่ะก็เดี๋ยวติดตามดูนะว่าแผนนี้จะ work สำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ตัวของเจอร์เก้นคล็อปเองแล้วก็เทรนต์อาร์โนลด์เองหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับอ่ะนี่คือบทวิเคราะห์ที่เอามาฝากในวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนจากกันครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K-Pass มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณรถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดด้วยนะครับ ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันแต่งแผงคอนโซล แผงประตูลาย Kevlar จอทัชสกรีน 7 นิ้วเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ เจอกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th ได้เลยครับ
ครับผมนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าอยากจะ support พวกเรานะครับก็กดเป็นสติ๊กเกอร์ Super Thanks นะมาให้กับพวกเราได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ